ครกบ้านเพื่อนๆ หรือบ้านผมเนี่ย เวลาใช้ไปนานๆ มันจะมีกลิ่นสาบ กลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นหืนนะครับผม ทำความสะอาดง่ายๆ ทำตามนี้ครับผม อย่างแรกล้างครกก่อนครับ ครกและสากล้างก่อนครับผม ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำยาล้างจานครับ หลังจากนั้นเช็ดให้สะอาดครับ ผ้าหรือทิชชู่ก็ได้ เช็ดให้มันหมาดพอนะครับ ไม่ต้องเช็ดให้แห้ง ทั้งครกทั้งสากครับ เสร็จแล้วนำยาสีฟันมาครับ จะใช้มือทาหรือว่าจะใช้ครกในการเกลี่ยก็ได้นะครับผม ยาสีฟันเกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงครับ เน้นว่าแปรงสีฟันหรือแปรงอะไรก็ได้ แต่ต้องสะอาดนะครับผม แล้วก็ขัดเข้าไปครับ หลังจากนั้นทิ้งไว้ 15 นาทีครับผม ครบตามกำหนดเวลาที่กำหนดไว้ครับผม นี่วัน 10 ถึง 15 นาทีครับ เอาเพลินเลย หลังจากนั้นเราก็มาล้างอีกรอบหนึ่งครับผม ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ล้างน้ำยาล้างจานครับ เสร็จแล้วครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม หลังจากนี้ก็คือผึ่งตากแดดให้แห้งแล้วค่อยเก็บครับผม ทำตามนี้ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ